ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้เป็นโอวาทธรรมคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำในหัวข้อที่ว่าทำอาชีพที่จำเป็นจะต้องผิดศีลจะหนีนรกได้อย่างไร อาชีพขวางคือเป็นชาวนาชาวไร่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง ถ้าไม่ให้เธอก็กินพืชหมด ถ้าใช้ก็บาป อยากหนีนรกกับเขาบ้าง นรกย่องเข้าประตูบ้าน คืออารมณ์ใจทุกวัน ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ท่านที่มีอาชีพขวางขอให้ปฏิบัติตามบุคคลตัวอย่าง เวลาฉีดยาฆ่าแมลง หรือหาปลาเลี้ยงชีพ ก็ว่ากันไปตามปกติ อาตมาไม่แนะนำให้เลิก เพราะถ้าบอกให้เลิก ต้องมีทุนทดแทน อาตมาก็ไม่มีทุน มีแต่หนี้สร้างวัดตั้งหลายล้านบาท ก็เลยไม่ขัดคอกัน ถ้าถามว่าผู้มีอาชีพอย่างนี้จะหนีนรกกับเขาตลอดกาลได้ไหม ก็ต้องขอบอกว่าสุดแล้วแต่กำลังใจ ถ้ามีความเด็ดเดี่ยวในกำลังใจ รับรองว่าหนีนรกได้แน่นอน ถ้าถามว่าถ้าเลิกอาชีพเดิม เขาจะอดตาย ท่านจะทำอย่างไร ก็ขอตอบว่ายังไม่แนะนำให้เลิกอาชีพ แต่ขอแนะนำให้มีอารมณ์มั่นคง ในขณะที่ทำบุญ อย่างนี้รับรองว่าหนีนรกได้ตลอดกาล ถ้าถามว่าทำบุญก็ไม่มีทุนมาก เพราะยากจนจึงต้องฆ่าสัตว์ ก็ต้องขอตอบว่าทำบุญที่มีบุญมากมายมหาศาล ไม่มีทรัพย์สินเงินทองเลย ก็สามารถทำได้ และไม่ต้องไปทำบุญไกล ทำบุญที่บ้านของท่านนั่นแหละ ได้บุญมหาศาล โดยใช้บทภาวนาเท่านั้นเอง ใช้ตามนี้ เมื่อจะนอนก่อนจะหลับก็ตัดสินใจว่า พรุ่งนี้ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง7 โมงเช้า เราจะทรงศีลห้าหรือกรรมบท10ให้ครบถ้วน และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะหลับหรือตื่นขึ้นมาใหม่ๆ จนกว่าจะถึง7 โมงเช้า เราจะเคารพพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงสาวกของพระพุทธเจ้าด้วยศรัทธาแท้ หลังจากนั้นก็เอาใจนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่ไหนก็ได้ที่ชอบมากนึกถึงท่านตามกำลังใจ ที่นึกถึงได้ใช้เวลาไม่นานก็ได้ ถ้ามีพระที่บ้านเองนั่งหรือนอนก็ได้มองดูท่านด้วยความเคารพจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงรูปท่านเมื่อภาพเลือนจากใจก็ลืมตาจำภาพใหม่แล้วหลับตานึกถึงท่าน อย่าทำให้นานเกินไป พอใจเริ่มไม่สงบก็เลิกหรือถ้าจะหลับก็ปล่อยหลับไปเลยค่อยๆทำแบบนี้ตามเวลานี้ไม่ช้าก็จะชนะนรก วิธีรักษาศีลห้าอย่างง่ายๆบางคนอาจจะรู้สึกยากโดยเฉพาะในเรื่องศีลห้าไม่ค่อยมีความมั่นใจนักถ้าไม่มั่นใจว่าจะรักษาได้เต็มวันให้ตั้งใจรักษาวันละ1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็ได้เอาเป็นเวลาใดเวลาหนึ่งโดยเฉพาะแต่ไม่ใช่สมาทานแล้วก็หลับนะขอยืนยันว่าเวลาหลับไม่ผิดศีลนี่ไม่ได้นะให้ตั้งใจเวลาไว้เฉพาะในเวลาวันหนึ่งน่ะกี่ชั่วโมงแล้วเอาเท่าไรก็ตามใจชอบว่าในช่วงเวลานี้เราจะไม่ยอมละเมิดศีลห้าเด็ดขาดถ้าทำอย่างนี้อย่างช้าๆจริงๆไม่เกิน1ปีจิตจะทรงตัวรักษาศีลห้าเป็นสมุจเฉทคือหมายความว่าตัดขาดแน่นอนนะ รักษาศีลแค่พอดี ศีลนี่ตรงไปตรงมาไม่ได้โค้งไปโค้งมาโดยมากจะถือเคร่งเกินไปเลยลงนรกไปเลยเพราะอะไรเพราะตัวกลุ่มมันไม่ถูกหรือว่ามันไม่เสียถ้าไม่เสียหายศีลไม่ขาดไม่บกพร่องเข้าใจว่าบกพร่องก็เกิดกลุ่มไอตัวกลุ่มนี่แหละลงนรก ที่พระพุทธเจ้าว่าถ้าอารมณ์จิตเศร้าหมองลงอบายภูมิอันนี้ละร้ายกาจคือลงนรกเพราะไม่มีความผิด อย่างพระนางมัลลิกาเทวีพระนางนี้เป็นนักบุญคู่กับนางวิสาขา นางวิสาขาเป็นนักบุญลูกมหาเศรษฐีแต่พระนางมัลลิกาเป็นนักบุญในฐานะพระราชินีต้องลงนรกเพราะไม่มีความผิดท่านผู้นี้เป็นคนที่ดีมากคือว่าตั้งแต่เกิดมาขึ้นชื่อว่าการผิดจากศีลธรรมผิดกฎหมายผิดประเพณีนิยมไม่มีสำหรับคนนี้เธอเป็นคนที่ดีที่สุดสะอาดมาก ทีนี้ไอ้ความสะอาดของท่านนี่ไปเจอกับของบางอย่างเข้าไม่สกปรกคิดว่าสกปรกนั่นคือคืนหนึ่งท่านลุกไปถ่ายปัสสาวะมันมืดนะไม่เห็นบังเอิญเท้าไปสะดุดเท้าสามีเข้าสามีของท่านคือพระเจ้าประเสนทิโกศลท่านก็เสียใจร้องไห้ เธอบอกว่าเป็นความผิดเป็นความเลวทรามที่เอาเท้าไปถูกเท้าพระองค์ พระเจ้าประเสนทิโกศลจึงบอก นี่เธอคิดมากไปแล้ว เจตนาร้ายไม่มีนะ มันไม่มีความผิด ท่านบอกสักเท่าไรก็ตาม แต่จิตของเธอเศร้าหมอง เพราะคนไม่เคยทำความชั่วเลย ความจริงนั้นก็ไม่ได้ชั่ว เจตนาร้ายไม่มี แค่จิตเศร้าหมองลงนรกทันที เพราะอาศัยจิตเศร้าหมองเท่านั้น เมื่อเวลาตายไปแล้ว แต่งตัวทุกอย่างมีสภาพเป็นนางฟ้าหมด แต่ต้องเอาเท้าด้านที่สะดุดเท้าสามี ไปจุ่มในนรก แค่ตาตุ่ม7 วันมนุษย์ ความจริงไม่ใช่ความผิด เป็นตัวจิตเศร้าหมอง คือจิตเศร้าหมองนี่ลงนรกทันที ความจริงเป็นความผิดหรือเปล่า ก็ขอบอกว่าไม่เป็นความผิด แต่หากว่ามีบาปต้องเป็นสัตว์นรกจริง จะเปลี่ยนรูปร่างเป็นนางฟ้าไม่ได้ นี่เพราะอาศัยใจเศร้าหมอง เท้าที่สะดุดเท้าสามี ก็เลยจุ่มไปในไฟนรก7 วันมนุษย์ แต่7 วันมนุษย์ไม่ถึง2 นาทีนรกนะ ทีนี้พระเจ้าประเสนทิโกศลท่านรู้ว่าภรรยาของท่านเป็นนักบุญชั้นเลิศ เวลาตายไปแล้ว ท่านก็อยากจะทราบว่าภรรยาท่านไปอยู่ที่ไหน ท่านก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเวฬุวัน พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นั่น พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลจะมาถามเรื่องอะไร ถ้าตอบเวลานั้นก็ต้องตอบว่า เวลานี้พระนางมาริกาอยู่ในนรก ถึงจะเอาเท้าจุ่มแค่ข้อเท้าก็ตาม พระเจ้าประเสนทิโกศลเป็นพระราชาที่มีศรัทธามาก จึงเลิกนับถือพระพุทธศาสนา เพราะถือว่าคนทำบุญมีความดีขนาดนั้นยังลงนรก ทำยังไงมันก็ไม่พ้นนรก พระพุทธเจ้าจึงใช้กำลังฤทธิ์บันดาลให้พระเจ้าประเสนทิโกศลลืมถามเสีย7 วัน พอวันที่8ของมนุษย์ พระนางมัลลิกาก็ไปดาวดึงส์ท่านก็คลายฤทธิ์ พระเจ้าประเสนทิโกศลนึกขึ้นมาได้ก็บอก แม้จะมาถาม7 วัน แต่มันก็นึกไม่ออก เวลานึกมาพอถึงเวลาก็ลืม ข้าพระพุทธเจ้าอยากจะทราบว่า เวลานี้พระนางมัลลิกา พระชายาของพระพุทธเจ้าไปอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า เวลานี้อยู่ดาวดึงส์ก็ถามเวลานี้ใช่ไหม ไม่ได้ถามวันก่อน จะหาว่าพระพุทธเจ้าหลอกลวงไม่ได้ ความจริงที่ลงไปแช่นิดเดียวน่ะ ไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่เป็นโทษ แต่จิตคิดว่าเป็นโทษ ตอนนี้แหละสำคัญมาก จำให้ดีนะ รักษาศีล รักษาแค่พอดี อย่าให้มันเลยพระพุทธเจ้าไป ใครรักษาเลยพระพุทธเจ้าลงนรกทุกรายแหละ เอาแค่พระพุทธเจ้าสอนพอนะ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ